ประเด็นที่น่าสนใจอะไรเกี่ยวกับเยาวชนและกันนะฮะนักศึกษาวิทยาทหารคือเยาวชนแห่งชาติผมโปรยหัวไปอย่างนี้แล้วนะครับ ช่วงนี้เยาวชนก็เริ่มเรียนหนังสือ
ครับ
นะครับ หลังจากที่ ออนไลน์นะครับ
ครับ
เรียนภาคออนไลน์กันมาเรียกว่า ตลอดตั้งแต่ ก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำนะครับจนถึงช่วงต้นปีมกราคมกุมภา
ครับ ครับ
ตอนนี้ พอได้ออนไลน์หลังจากออนไลน์มาเจอหน้าค่าตานะครับ ครูบาอาจารย์เจอเพื่อนๆ นะฮะ ก็เป็นการเรียนกันแบบเรียกว่า มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน
ครับ
นะครับ ได้ ตอบข้อซักถามนะครับ ได้แสวงหาความรู้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการเรียนออนไลน์นั้นนะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพอะไรต่างๆด้อยลงไป ทุกคนผมเชื่อว่าตั้งใจเรียนอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ก็ขอให้ ดูแลกันนิดนึงเรื่องมาตรการต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ
โควิด -19 นะครับ
ครับช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับท่านผู้ฟังครับ ก็ถ้าเราจะให้เป็นประโยชน์กับ น้องๆนักศึกษาวิชาทหารครับซึ่งก็รายการนักศึกษาวิชาทหารสัมพันธ์ของเราเนี่ยก็จะมาแนะนำข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังด้วยครับแล้วก็ให้กับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักศึกษาวิชาทหารโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าเกิดจะเป็นเข้าช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ คือ เราจะเป็น New Normal หรือว่า Home School นี่เราสามารถฝึกทบทวนได้ที่บ้านได้เลยนะครับ หลายๆวิชานะแทบจะเรียกได้ว่าทุกวิชาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกี่ยวกับนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยน้องๆได้เตรียมตัวเลยครับ เตรียมตัวที่จะ ถ้าหากสถานการณ์ดีขึ้นอาจจะ ร่างกายเราก็อาจจะฟิตซ้อมอยู่ที่พักของเราไว้เตรียมไว้ภาคสนามในหลายๆโอกาสต่อไปแล้วก็วิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาท่าอาวุธ
โอกาสต่อไป โอกาสต่อไป
หรือว่าวิชาท่ามือเปล่านะครับ น้องๆก็สามารถที่จะฝึกทบทวนได้นะครับ พอเราได้หลักจากครูบาอาจารย์แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะออนไลน์ถามคุณครูแล้ว ซึ่งคุณครูท่าน ก็จะให้เทคนิคต่างๆครับ น้องๆก็สามารถซ้อมต่อยอดได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ หรือว่ามวยนี่ก็ซ้อมได้ทุกที่นะครับ ถ้าเราแบบมีใจรักหรือว่าหมั่นไขว่คว้าหาความรู้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ น้องๆก็จะ ได้ครบทุกวิชาเลยครับ วิชาไหนที่เราติดขัดปุ๊บแล้วก็โทรถามท่านอาจารย์ได้เลยนะครับน้องๆครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับ เป็นประโยชน์เลยนะครับ
ก็ดีนะครับเป็นประโยชน์ดีนะครับ ก็เรียกว่าเยาวชนรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต้อง สร้างเสริมประสบการณ์ในทุกรูปแบบนะครับ นี่อีกรูปแบบหนึ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ ก็เป็นเรื่องที่น้องๆนักศึกษาทหารนั้นก็ ขอมีส่วนร่วมนะครับ มีส่วนร่วมในการแสดงออกซึ่ง ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ในเรื่องของการแต่งเพลงนะในการแต่งเพลง เป็นทำนองเพลง ที่เกี่ยวเนื่องกับ จะบอกว่าสโคปของ หรือโจทย์นะที่ให้ไปนั้นก็คงจะเกี่ยวเนื่องนะ กับการสร้างการรับรู้การส่งเสริมความรักความสามัคคีให้กับเยาวชน นักศึกษาวิทยาทหารและพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับทางศูนย์ฝึกนักศึกษาวิทยาทหารมณฑลทหารบกที่ 13 นะครับเขาก็ได้มีการเชิญน้องๆนะของในพื้นที่ มณฑลทหารบกที่ 23 นะครับได้ ส่งเพลงเข้าประกวดนะครับส่งเพลงเข้าประกวด ก็อย่างที่ทราบนะครับว่า ช่วงนี้นะครับประเทศชาติและสังคมของเราต้องการความรักความสามัคคีนะครับ ก็มีสถานศึกษาผ่านเข้ารอบเขามีรอบ ส่งแล้วก็มีรอบคัดเลือกตอนนี้ผ่านคัดเลือกแล้ว5บทเพลงด้วยกันวันนี้เราอยากฟังไหมครับคุณชุติพรและคุณฟังครับ
ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ฟังได้ นี่ครับฟังเพลงครับ
นะก็ตอนนี้5บทเพลงด้วยกันวันนี้เราจะมานำเสนอสักบทเพลงหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ ปลายเดือนมีนาคมแล้วก็น่าจะครบ5บทเพลงด้วยกันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็นำเสนอบทเพลงนี้เลยนะครับติดตามรับฟังเลยครับ